เอาครูมา
我们直接就把地址给他
ครูไปไหน
เออ
บ๊ายบาย
จะให้อัดคลิป วันเกิดเลยนะไม่เป็นไรเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวค่อยวันหลัง
บ๊ายบาย
รอครู
ไป
我拍到的那一瞬间就
关上。
过去。
เอากล่องไว้ที่นู้นลูก
จะไปแล้ว
เอากล่องไว้ข้างหน้าตรงนั้นไม่ใช่
党哥，你拍了吗？党哥。
然并卵，这。
ครูอุ๋ย
哦，看不到
ครูอุ๋ยอยู่ข้างใน
เรียกครูก่อนเร็ว
看不到他是吗？
转个脸啊，哥哥。
那你叫他呀，你跟他说，你叫他，你叫他，
他在理东西呢。
那怎么办？
去那边，那边对面啊。
哪个对面啊？
另外一扇窗。
那你要知道是过去吗？我觉得他们要说要走，我觉得你还不要管了，不要管了。我靠！又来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 ，你们又来！谁告诉我是谁？是不是你？
ไอ้เรียกครูอุ๋ยเร็ว มอสเรียกครูอุ๋ยก่อนมอสเรียกครูอุ๋ย
还快去，党哥！哎，你又离我那么远，党哥。
เดี๋ยวก็คอน
เดินไปอีกทีนู่นเลยอ่ะ กลางเดือนหน้านู่นอ่ะ
วันนี้หายสองอย่าง
หมดแรง
เจอกันอีกทีเดือนตุลานู่นเลย
จริงเหรอคำว่ากลางเดือนหน้าน่ะ
เจอกันอีกที เจอกันอีกทีตุลา สอบ
คุณครูนั่งนี่เหรอ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ เอาละไม่ถ่ายละ
เนี่ย
ขึ้นหมดแล้ว
การถึงบ้านแล้ว
ขึ้นหมดแล้ว
ของเยอะมากเลย
อ้าวเขายังไม่ได้ถ่ายเหรอ
แล้วยังไงมันคืออะไร
น่าจะมาฝากหนูอ่ะหลบหลบพวกเราหลบพวกเราหลบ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 
เสื้ออะไรคะ
จันยิ้มเหรอ
แล้วให้เซ็นนะได้เซ็นมาไหมอ่ะ
ไม่ใช่แม่ไอ้ลูกบอลสายไฟฟ้า
เซ็นให้ดีกว่าไหมก็มีอะไรเซ็น
ลูกบอลลูกบอลสายไฟฟ้าแรงสูง
ให้กัดเซ็นอีกทีดีกว่า ให้เลย
ใครที่จะให้น้องเซ็นแล้วตามน้องบ่อยๆอ่ะรอวันหลังเนาะ น้องมาตั้งแต่9 โมงเช้าอ่ะ
ใช่ พี่หนูแต่หนูถึงโดนมองแต่ว่ามันไม่เป็นไรไงเพราะว่ารับปากไปแล้ว หนูก็เลยถึงมาถ่ายพี่ไง แต่สุดท้ายก็ได้เห็นปะ สุดท้ายก็ได้เพราะหนูพยายาม ก็หนูรับปากไว้แล้วไง ก็หนูรับปากไว้แล้ว แต่หนูก็บอกว่าจะได้ แต่ว่าคนหญิงผิดไปแน่เลย บ๊ายบาย จับมือ ค่ะ บ๊ายบาย
ครูครับขอบคุณมากเลยนะครับ ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะครับ ขอบคุณพี่จอยด้วยนะ พี่จอยช่วย พี่จอยกินข้าวยังเนี่ย พี่จอยทานข้าวยังคะ